สวัสดีครับผมนาย Sakchay Yuttanadjinda นักศึกษา 540101632,025 นะครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการ ทำชิ้นงานอะไรก็ได้ชิ้นงานที่ 11 นะครับวันนี้ผมจะทำถังขยะนะครับ ซึ่งมีชิ้นส่วนประมาณ 3 ชิ้นนะครับก่อนอื่นผมก็สร้างชิ้นแรกนะครับ ไปที่สร้าง ในส่วนของ part นะครับ สร้าง part ขึ้นมา ผมสเก็ตที่ อันนี้ผมขอสเก็ตที่ top plane นะครับ สร้างวงกลมนะครับขึ้นมา ตรงนี้ 80 นะครับ จากนั้นผมก็ทำการ extrude ขึ้นมา 80 เช่นกันนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง shell นะครับ shell ลงไปนะครับ 2 มิลนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ ที่ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ สเก็ตนะครับ ตรงนี้เลือก offset นะครับ 2 มิล นะครับ กดตกลงนะครับ แล้วก็เส้นนี้ผมคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่ขอบเลือก Convert Identity นะครับ extrude ขึ้นมา 2 เซน2 มิลนะครับ 2 มิลนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ได้ชิ้นแรกนะครับ นี่ผมก็เป็นส่วนของตัวถังผมก็เซฟนะครับ อันนี้ผมก็เซฟเป็น ถังขยะสุดINDY นะครับ part 1อย่างนี้นะครับ ต่อไป ผมปิดไปก่อนนะครับ ผมก็สร้าง part ที่ 2 มานะครับ ไปที่ front plane นะครับสเก็ต แก้ไขครับไปที่ front plane ครับสเก็ตนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ diameter ผมให้เป็น 88 นะครับ จากนั้นผมก็ตัดเส้นที่ผมไม่ต้องการออก ทำการรีโวนะครับรอบเส้นนี้ จากนั้นผมก็ ทำการเชลนะครับ 2 มิลนะครับ คลิกที่เส้นนี้นะครับ เลือกสเก็ตนะครับ เลือก offset นะครับ offset เลือก 4 มิลนะครับ reverse ก็จะเข้าไปข้างในนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ extrude ขึ้นมา 2 มิลนะครับ Extrude ลงมานะครับ2 มิลอย่างนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็ ไปที่ front ที่ top plane นะครับ สเก็ตนะครับ เลือกเครื่องมือนะครับตัวนี้ครับสี่เหลี่ยม กำหนด dimension ตรงนี้นะครับ อันนี้40นะครับ อันนี้70นะครับ จากนั้น ผมเลือกส่วนของวงกลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ วงกลมตรงนี้ก็ทั้งหมด80นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตรงนี้และจุดนี้นะครับ ความที่เด่นนะครับ จากนั้นผมก็จะลบ เส้นที่ผมไม่ต้องการออกนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ extrude cut นะครับ ขึ้นด้านบนนะครับเลือกเป็น through all นะครับ ครับก็ได้แบบนี้แล้วผมก็จะทำการสเก็ตนะครับที่ตรงนี้นะครับ สเก็ตผมกดตรงนี้ครับทำให้เป็นภาพตัดครับ เพื่อง่ายต่อการสเก็ตนะครับ จากนั้นผมก็ สร้าง center line ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างวาดวงกลมนะครับลงไป ตรงนี้นะครับผมกำหนดให้จุดศูนย์กลางวงกลม และจุด origin ของเราห่างกัน 38 นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ วงกลมเนี่ยมี ขนาดเท่ากับ 1.8 นะครับจากนั้นผมก็ทำการ เจาะรูนะครับ เลือกเป็น Through All นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ Mirror นะครับโดย Mirror ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น Front Plane นะครับตรงนี้เลือกเป็น Mirror นะครับ อะไรแบบนี้ครับก็ เสร็จชิ้นงานที่2ครับผมก็เซฟนะครับ ครับ เป็นถังขยะสุดINDYชิ้นที่2นะครับ นี่ต้องแก้11นะครับ ผมขอแก้ชื่อไฟล์ก่อนครับ ครับ ต่อไปก็ผมว่าสร้างงานชิ้นงานชิ้นที่3นะครับ ผมทำเป็นฝาปิดนะครับผมก็ไปที่ front plane นะครับสเก็ต สร้างวงกลมครับขึ้นมา diameter 88 นะครับ สร้างเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ทำการรีวิวนะครับ จากนั้นทำการเชล2 มิลนะครับ แล้วไปที่ top plane นะครับ สเก็ต นะครับ สร้างสี่เหลี่ยม ด้านนี้ 40 นะครับ ด้านนี้8ด้านนี้ 70 นะครับ สร้างวงกลมครับจากจุด origin นะครับ ขึ้นมานะครับ กำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง ขอบของเส้นวงกลมกับจุดนี้นะครับ แบบ coincident กัน จากนั้นผมก็ ลบในเส้นที่ผมไม่ต้องการออกนะครับ จากนั้นทำการ ไม่เสร็จนะครับ ผมก็วาดวงกลมนะครับ ขนาดเท่ากับตัวนี้นะครับ จากนั้นทำการ extrude cut นะครับ เลือกขึ้นมาด้านบนนะครับ เลือกเป็น Through All นะครับ จะได้แบบนี้ครับ ต่อไปผมก็ทำการ สเก็ตนะครับก็คลิกที่ส่วนนี้นะครับสเก็ต ผมวาด center line ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นผมก็วาด วงกลมนะครับ กำหนดให้วงกลมตัวนี้นะครับกับจุดนี้ ห่างกัน 38 นะครับ และกำหนดให้ ตัวนี้นะครับ 1.8 นะครับ จากนั้นผมก็ทำการ extrude นะครับ ขึ้นมาสัก2 มิลนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ mirror นะครับ แล้วตัวนี้ ที่ front plane นะครับ ได้นี้ก็ เซฟนะครับ เป็น ถังขยะสุดINDYชิ้นที่ 3 นะครับ จากนั้นผมก็ทำการ สร้างไฟล์ assembly นะครับ ผมก็จะเลือกตัวถังนะครับ เป็น reference เป็น component แรกของเรานะครับ เนื่องจากตัวถังของเราน่าจะไม่ต้องขยับอะไรนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ insert component นะครับ อีกทั้ง2 component เข้ามานะครับ แล้วผมก็เลือกประกอบนะครับ ก็ไปที่ Mesh นะครับ กด X หนึ่งทีนะครับ จะเป็นการคลิกแต่พื้นผิวนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วนี้ผมก็กำหนดเมท ระหว่าง ส่วนนี้นะครับ และ ส่วนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เอาเนี่ยเราจะหมุนได้แต่ดึงออกไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เรากำหนดเมทนะครับ ระหว่าง ที่เจาะตรงนี้นะครับ กับ ที่เจาะตรงนี้นะครับ กำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง ขอบนี้นะครับ กับขอบนี้นะครับ ครับ จากนั้นผมก็จะได้ถังขยะ ที่เปิดปิดได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปครับสังเกตว่าเวลาปิดนะจะมี ส่วนที่โดนมันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราจะต้องแก้ไขนะครับ นี้เดี๋ยว เช็คนะครับ เช็คพื้นที่ทับซ้อนก่อนนะครับ ก็ ไปที่ True นะครับ เรื่องนี้ครับ Template ไม่มีนะครับ จะไปเช็ค Dynamic นะครับ Dynamic เลือก Move นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตว่ามีตรงนี้ที่ทับกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ตรงนี้มันทับกันนะครับ เราก็ต้องทำการแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit part ตรงนี้ครับ นี้เราได้เราเซฟนะครับ ผมก็เซฟเป็น assembly นะครับ นี่เป็น 11 นะครับ เป็น ถังขยะสุดINDY นะครับ นี่นะครับ ถ้าได้อย่างนี้แล้วผมก็ทำการ ตรงนี้นะครับ ผมทำการสเก็ต ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการลบตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้มันไม่ทับกันนะ สังเกตว่าเวลาปิดมาเนี่ยมันจะทับกันนะ จากที่เราเช็คเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นผมว่าจะไป edit ที่ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปที่ top plane นะครับ สร้าง plane ขึ้นมาจากเหนือ top plane นะครับ ประมาณ 18 นะครับ นี่ครับ 18 จะอยู่พอดีเลย อย่างนี้นะ แล้วก็ ผมก็ทำการสเก็ตนะครับ ที่ plane นี้นะครับ ผมก็ไปที่ normal to ก่อนเพื่อความง่ายนะครับ งั้นผมก็สร้างสี่เหลี่ยมใหญ่ๆขึ้นมานะครับ ผมเลือก extrude cut นะครับ ทิศทางก็ไปทางนี้นะครับ ก็ตกลงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็จะไม่โดนแล้วครับ สังเกตนะครับว่าจะไม่โดนกันแล้ว ถ้าเราเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วย ตัวนี้นะครับ ก็ สังเกตได้ว่า นี่ครับไม่มีพื้นที่ส่วนที่ทับกันแล้วครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมา ทำ ในส่วนของ เขาเรียกว่า Explore View นะครับมาที่ Insert เลือก Explore View นะครับ ครับผมก็เลือกชิ้นแรกคือชิ้นนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วกันนะครับ ครับแล้วอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมมาด้านล่างแล้วกันนะครับ ครับผมจากนั้นผมก็ ทำ sketch line ด้วยนะครับ นี่จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วคราวนี้ เราก็ทำการเซฟ นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะ ดูนะครับเขาเรียกว่า ดูการประกอบนะครับ แล้วก็มาที่ configuration นะ แล้วก็สามารถกด animation collapse ได้นะครับ มันก็จะประกอบให้เราดูนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะดูเวลามันแยกก็ animate explode นะครับ มันก็จะแยกชิ้นให้เราดูนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ